สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อฝนนะคะ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้พี่จะมาเล่าให้น้องๆฟังว่า ถ้าน้องๆเรียนจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลแล้ว นอกจากจะเป็นวิศวกรแล้ว ยังสามารถทำงานอะไรได้อีกบ้าง ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลไม่ได้เน้นแค่ด้านเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะ แต่ยังมุ่งเน้นการนำองค์ความรู้จากทุกๆ สาขาวิชา รวมถึงจุดเด่นทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัยมหิดล มาบูรณาการให้เกิดความเป็นเลิศในการสร้างงานวิจัยและนวัตกรรมค่ะ ที่สำคัญการเรียนการสอนที่นี่มีคุณภาพ ทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัติ อาจารย์ผู้สอนก็มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชานั้นๆ และยังมีการนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการเรียนอีกด้วยค่ะ
ทำงานการออกแบบตึกอาคาร
ทำงานเกี่ยวกับสาขาที่ตัวเองเรียนค่ะ อย่างเช่นโยธาก็อาจจะออกแบบสร้างถนน
วิศวกรสถาปนิก
เป็นวิศวกรครับ แน่ๆแหละ
จบไปเป็นวิศวกร
วิศวกรในโรงงานอุตสาหกรรมควบคุมเครื่องกล
วิศวกรเขียนแบบเอาแบบโครงสร้างค่ะ
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ได้ค่ะ
อาจจะทำงานในองค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมอะไรแบบนี้ค่ะ
เรียนจบวิศวะมหิดลนะคะ ไม่ได้เป็นแค่วิศวกรสร้างตึกสร้างถนนเท่านั้นค่ะ พี่ๆที่จบมาจากที่นี่สามารถไปทำงานในหน่วยงานหรือองค์กรในสาขาต่างๆ ได้เยอะแยะเลย เรามาเริ่มกันที่วิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมกันก่อนดีกว่าค่ะ จุดเด่นของสาขานี้คือ จะเรียนรู้ครอบคลุมทั้งสายงานของวิศวกรรมโยธา เช่น การออกแบบโครงสร้าง การประเมินราคา รวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ เด็กโยธาจะมีความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ มีความสามารถที่จะประยุกต์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับงานวิศวกรรม ทั้งในด้านการวางแผนโครงการ การวิเคราะห์ออกแบบโครงสร้าง และการควบคุมงานก่อสร้าง โดยคำนึงถึงความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะ ที่สำคัญนะคะ ยังเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรองรับมาตรฐานระดับสากล Accreditation Board for Engineering and Technology หรือ ABET อีกด้วยค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วสามารถทำงานได้หลากหลายมากค่ะ เช่น วิศวกรโยธา เป็นผู้ที่จะมีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ ออกแบบควบคุมการก่อสร้าง โดยใช้วัสดุและทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้ยังสามารถเป็นนักวิจัยในสาขาวิศวกรรมโยธา และสาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้อีกด้วยค่ะ วิศวกรฝ่ายขาย หรือพนักงานฝ่ายเทคนิคสำหรับสินค้าและบริการ ทางด้านวิศวกรรมโยธา หรือจะประกอบอาชีพอิสระก็ทำได้เช่นกันค่ะ สาขาต่อมาก็คือ วิศวกรรมอุตสาหการ จะเรียนเกี่ยวกับกระบวนการผลิตนะคะ ตั้งแต่การออกแบบ การลงมือผลิต การตรวจสอบมาตรฐาน และใช้สถิติมาแก้ปัญหาค่ะ เด็กอุตสาหการจะโดดเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการค่ะ รวมไปถึงการวางแผนการทำงานของคน เครื่องจักร ระบบขนส่ง และเรื่องการเงินค่ะ เมื่อเรียนจบจากสาขาวิชานี้ สามารถทำงานเป็นวิศวกรควบคุมคุณภาพ ทำหน้าที่ควบคุม ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในขั้นตอนการผลิตให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด วิศวกรความปลอดภัยทำหน้าที่วิเคราะห์ และป้องกันความเสี่ยงจากการปฏิบัติงานของบุคคล วิศวกรซ่อมบำรุง มีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลซ่อมบำรุงเครื่องจักรในไลน์ผลิต การบำรุงรักษาตามแผนที่เหมาะสม วิศวกรออกแบบและควบคุมกระบวนการผลิต มีหน้าที่วางแผนและสร้างขั้นตอนการผลิต เพื่อกระบวนการผลิตเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด วิศวกรออกแบบผลิตภัณฑ์ทำหน้าที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบเครื่องจักรให้มีประสิทธิภาพที่ดีในการใช้งาน หรือตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าและโรงงานค่ะ วิศวกรฝ่ายจัดซื้อฝ่ายขายดำเนินการจัดซื้อการจัดจ้าง เกี่ยวกับงานไฟฟ้า อุปกรณ์อะไหล่และชิ้นส่วนต่างๆ ของเครื่องจักร และงานก่อสร้างของบริษัท วิศวกรประเมินและบริหารโครงการทำหน้าที่วิเคราะห์ วางแผนและพัฒนาโครงการทางด้านวิศวกรรม พร้อมติดตามกิจกรรมการดำเนินโครงการ วิศวกรโลจิสติกมีหน้าที่หลักในการออกแบบและการจัดการระบบต่างๆ ค่ะ เช่น ระบบคลังสินค้า ระบบการผลิต ระบบการบรรจุภัณฑ์ ระบบการกระจายสินค้า รวมถึงระบบการนำเข้าและส่งออกสินค้าระหว่างประเทศอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่วิศวกรรมเครื่องกลค่ะ เป็นหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกลอันดับต้นๆของประเทศไทย ที่ได้การรองรับมาตรฐานหลักสูตรสากลหรือ ABET นั่นเอง สาขาเครื่องกลเป็นสาขาที่เรียนเน้นเนื้อหาของเครื่องกลไกในการทำงาน เครื่องจักรและเครื่องยนต์เป็นส่วนใหญ่ค่ะทำให้มีความลึกในเนื้อหาด้านนี้มากกว่าวิศวกรรมสาขาอื่นๆ เพราะเครื่องกลนั้นเป็นเนื้อหาขั้นพื้นฐานของวิศวกรรมในทุกสาขาที่ต้องเรียนอีกด้วยค่ะ อาชีพที่วิศวกรรมเครื่องกลสามารถทำงานได้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น วิศวกรโครงการที่ทำหน้าที่บริหารโครงการ วิศวกรออกแบบที่ติดตั้งระบบต่างๆ ค่ะ เช่น ระบบปรับอากาศ ระบบท่อ ระบบทางเครื่องกล หรือว่าระบบขุดเจาะนั่นเองค่ะ วิศวกรออกแบบและผลิตชิ้นส่วนทางวิศวกรรมนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อากาศยาน ยานยนต์ เรือ หม้อไอน้ำ ออกแบบเครื่องกล หรือเครื่องจักรค่ะ วิศวกรอุตสาหกรรมพลังงาน และพลังงานทางเลือก หรือสามารถเป็นนักวิจัย นักวิเคราะห์โครงการเกี่ยวกับเครื่องกลก็ได้นะคะ ผู้จัดการโรงงานที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเครื่องกล ที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมเครื่องกลก็ยังเป็นได้ค่ะ รวมไปถึงงานทั่วไปนะคะ ที่อาศัยความรู้ทางวิศวกรรมแบบหลากหลาย ทั้งภาคการผลิต การบริการ การขนส่ง และการวิเคราะห์ระบบค่ะ เนื่องด้วยเนื้อหาที่เรียนค่อนข้างกว้าง ครอบคลุมในหลายสาขา วิศวะเครื่องกลจึงทำงานได้ในหลายแผนกค่ะ อาจจะทำเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง เครื่องจักรตามโรงงาน หรือจะเป็นการขายอุปกรณ์เครื่องมือตามบริษัทก็ยังทำได้เหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่วิศวกรรมชีวการแพทย์กันค่ะ สาขานี้เหมาะสำหรับคนที่สนใจทางด้านการแพทย์และวิศวะ ในการเรียนเนี่ยก็จะมีการเรียนในหลากหลายทักษะ มาประยุกต์ใช้ร่วมกัน เช่น coding electrical calculus หรือจะเป็นวิชาในสายการแพทย์นะคะ ก็ยังมีอีกด้วยค่ะ เช่น anatomy และ physiology เพื่อที่จะนำความรู้ทั้งหมดนี้นะคะ มาใช้ในการออกแบบและพัฒนาซอฟต์แวร์ อุปกรณ์หรือเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีมาตรฐานค่ะ รวมถึงการศึกษาค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มีความซับซ้อนให้สามารถนำมาใช้ได้จริง และหลักสูตรนี้นะคะยังได้การรับรองมาตรฐานการศึกษาสากล หรือ ABET อีกด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อการจบการศึกษาไปแล้วสามารถทำงานได้ทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วสามารถทำงานได้ทั้งในส่วนของ Medical Device Company เป็น Product Specialist R&D Engineer เป็นนักวิจัย Researcher ในสาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง เป็นเจ้าของกิจการในอุตสาหกรรม Medical Industry and Technology เป็นวิศวกรชีวการแพทย์ หรือเป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ ในสาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ หรือสาขาที่เกี่ยวข้องก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ วิศวกรรมเคมี ในสาขานี้นะคะ เน้นการออกแบบเชิงวิศวกรรมเคมี ที่ทันต่อสถานการณ์โลกในระดับอุตสาหกรรม ตามมาตรฐานการศึกษาสากลค่ะ โดยคำนึงถึงความต้องการและความคาดหวังของสังคม สิ่งแวดล้อม และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และหลักสูตรนี้นะคะ ยังได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาสากล หรือ ABET อีกด้วยค่ะ เมื่อจบจากสาขานี้สามารถทำงานได้ทั้งในและต่างประเทศ กับองค์กรที่กำหนดให้บัณฑิตต้องมีคุณสมบัติตามมาตรฐาน ABET เช่น วิศวกรเคมี ออกแบบพัฒนาปรับปรุงกระบวนการผลิตทางเคมี เช่น สารเคมี ปิโตรเลียม รวมไปถึงสินค้าอุปโภคและบริโภคค่ะ วิศวกรผู้ควบคุมกระบวนการผลิตทำหน้าที่ดูแลกระบวนการผลิตสินค้าให้ดำเนินไปอย่างราบรื่น วิศวกรออกแบบกระบวนการผลิตทำหน้าที่ในการออกแบบกระบวนการผลิต ลดการใช้พลังงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ปรับ condition ของการผลิต รวมไปถึงการคำนวณและจำลองระบบการผลิตให้ได้ตามมาตรฐาน หรือจะเป็นวิศวกรโครงการ วิศวกรออกแบบผลิตภัณฑ์ วิศวกรฝ่ายขายก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ วิศวกรรมไฟฟ้า จุดเด่นของสาขานี้นะคะ นั่นก็คือนักศึกษาสามารถเลือกเรียน 1 ใน 3 แขนงวิชาชีพค่ะ ได้แก่วิศวกรรมไฟฟ้ากำลัง วิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสาร และเทคโนโลยีวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ ซึ่งนักศึกษาที่เรียนสามารถออกแบบแผนการเรียนเองได้ เช่น การวางแผนระบบพลังงาน Internet of Things หรือ IoT อิเล็กทรอนิกส์แบบฝังตัว หรือนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเป็นต้นค่ะ ซึ่งเป็นการเรียนแบบ Multidisciplinary Program เปิดโอกาสให้นักศึกษาสามารถเลือกเรียนข้ามศาสตร์ได้ค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วน้องๆ สามารถไปได้หลายแนวมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรประจำโรงงานทำหน้าที่วางแผน ออกแบบ ดูแลรักษา ตรวจสอบ ซ่อมบำรุง และใช้ความรู้ที่มีในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือระบบวงจรต่างๆ ที่มีไฟฟ้าเกี่ยวข้อง วิศวกรควบคุม กำกับหรือประสานงานด้านการผลิตการก่อสร้าง การติดตั้งและสนับสนุนการดำเนินงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าค่ะ วิศวกรที่ปรึกษาระบบไฟฟ้าหรือระบบสื่อสาร เป็นนักวิชาการหรือนักวิจัย นวัตกร คิดค้นนวัตกรรม หรือจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เช่นกันค่ะ มาถึงสาขาสุดท้ายกันแล้วค่ะ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ สาขานี้มุ่งเน้นเพื่อพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ ความสามารถในการนำเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ มาประยุกต์เพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ และสามารถริเริ่มในการพัฒนาผลงาน เพื่อตอบสนองต่อการใช้งานทั้งส่วนบุคคลและอุตสาหกรรม เราจะได้เรียนรู้นะคะว่าวิชานี้เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ รวมถึงการเขียนโปรแกรมตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปถึงระดับสูงเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะหลักสูตรนี้ค่ะยังได้การรับรองมาตรฐานจาก ABET ทำให้มีโอกาสศึกษาต่อหรือทำงานนะคะ ในสายงานนี้ได้ทั่วโลกอีกด้วยค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ ยังสามารถทำงานได้หลากหลายสาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาปัญญาประดิษฐ์ AI เช่น วิศวกรข้อมูล วิศวกร IoT และหุ่นยนต์ค่ะ สาขาความปลอดภัยทางไซเบอร์ เช่น ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ นักวิเคราะห์และพิสูจน์หลักฐานทางคอมพิวเตอร์ สาขาซอฟต์แวร์ เช่น ซอฟต์แวร์หรือ Hardware Engineering Business Analyst System Analyst Quality Assurance หรือ UX UI Designer ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็คือเรียนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลทำงานอะไรได้บ้าง และถ้าน้องๆสนใจในสาขาวิชาต่างๆ ของคณะ ก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ แล้วเจอกันนะคะ ถ้าน้องๆ อยากรู้อาชีพอื่นๆ แบบเจาะลึกว่าแต่ละอาชีพมีวิธีการทำงานอย่างไรบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่รายการอาชีพนี้ทำอะไร และรายการ Mahidol University Career Service อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน